บัวผันกำแพงแก้วในวัย 61 ปีต้องดูแลผู้สูงอายุติดเตียงถึง2คน หญิงชราวัย 94 ปีคนนี้เป็นป้าของบัวผัน นวลเกิดแก้วกลายเป็นผู้สูงอายุติดเตียงเมื่อ 6 ปีก่อนด้วยโรคชราโดยที่ไม่ได้มีลูกกับสามีซึ่งตายไปนานกว่า 20 ปี ขณะที่แม่ของบัวผันในวัย 84 ปีก็อยู่ในภาวะติดเตียงเช่นกัน ทุกๆวันบัวผันต้องวิ่งไปมาดูแลผู้สูงอายุทั้งสองบ้าน
ตอนเช้าก็มาหานี่เนาะแล้วก็เอาอย่างให้กินเรียบร้อยแล้วก็ กลับ ทำงานนี่เรียบร้อยแล้วก็ไปหาแม่
เธอไม่รู้ว่าการถ่ายโอนรพสต.มาอยู่กับอบจ.จะส่งผลต่อชีวิตประจำวันของเธออย่างไร แต่สิ่งที่ต้องการมากที่สุดคือไม่ต้องพาผู้สูงอายุทั้งสองคนไปหาหมอที่อยู่ไกลบ้านเพราะการเดินทางเป็นเรื่องยากลำบากในขณะที่สุขภาพของเธอก็เริ่มแย่ลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น
อยากให้เพิ่นมาช่วยที่ไป
คือเอาไป
ให้เอาไปที่เนี่ย
อนามัย
ที่อนามัยค่ะ
ต้องไปนะ
เจ้าเราไปละนครพิงค์เจ้ามันไกล อยากให้ไปช่วยที่นี่เจ้าที่ใกล้ๆนี่
คือการอธิบายของคุณหมอเรื่องที่จะถ่ายโอน แม่ก็ไม่ได้รู้ว่าการบริการจะดีขึ้นก็ดีขึ้นก็แต่ เปิ้นบอกว่าจะดีขึ้นมันจะเร็วขึ้นจะดีขึ้นคุณหมออาจจะมานักขึ้น อยู่เวียงแหง
อ๋อทำงานแล้วใช่ไหมครับลุง
ค่ะทำงานแล้วเขาเปิดธุรกิจ
ตำบลสันโป่งอำเภอแม่ริมเป็นพื้นที่แรกของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีสัดส่วนประชากรเข้าสู่สังคมสูงวัยก่อนใคร โดยมีประชากรอยู่ราว 12,000 คนซึ่ง 30% เป็นผู้สูงอายุและแนวโน้มก็มากขึ้นขณะที่สาเหตุการเสียชีวิตในพื้นที่ส่วนใหญ่มาจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง แม้วันนี้รพสต.บ้านใหม่ตำบลสันโป่งจะถ่ายโอนไปอยู่กับอบจ.เชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาแต่เจ้าหน้าที่รพสต.ที่นี่ยังคงใส่เสื้อสังกัดกระทรวงสาธารณสุขออกไปเยี่ยมบ้านเหมือนเช่นทุกครั้งพร้อมกับความหวังว่าจะมีทรัพยากรที่เพิ่มมากขึ้นและมีหมอมาอยู่ดูแลชาวบ้านในพื้นที่
กินถ้ากินข้าวต้ม
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราหรือว่าแม้แต่
แต่หลังการโอนย้ายไปอยู่กับอบจ.ผู้อำนวยการรพสต.บ้านใหม่บอกว่าโรงพยาบาลแม่ข่ายสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจากที่เคยสนับสนุนหมอมาประจำในคลินิกโรคเรื้อรัง 2 วันต่อสัปดาห์ก็ลดเหลือ 1 วันต่อสัปดาห์จึงห่วงว่าอาจกระทบกับการให้บริการประชาชน
ตรงนี้นะครับ บางที่อาจจะได้รับผลกระทบนะฮะเพราะว่าทางคาบเดิมเนื่องจากว่า มีการเปลี่ยนต้นสังกัดไปอะไรไปนะฮะ บางที่อาจจะลดวันลดอะไรลงไปนะฮะซึ่งตรงนี้อาจจะส่งผล ต่อ คุณภาพบริการนะฮะเพราะว่า จากเดิม2วัน3วันนะลดเหลือ1วันอย่างเงี้ยนะครับโอกาสที่ชาวบ้านจะเจอแพทย์เจออะไรต่างๆเนี้ยนะมันก็มีน้อยลงแล้วก็คลินิกมันก็จะแออัดมากขึ้น
รพสต.บ้านใหม่จัดอยู่ในกลุ่มรพสต.ขนาดใหญ่หรือกลุ่ม L ที่ดูแลประชากร 8,000 คนขึ้นไป เดิมได้รับการจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงสาธารณสุขที่เรียกว่า fixed cost 30,000 บาทต่อเดือน ซึ่งก็ไม่เพียงพอ แต่จะมีเงินสนับสนุนจากโรงพยาบาลแม่ข่ายที่เรียกว่า CUP หรือ CUP ซึ่งเป็นงบรายหัวจากสปสช.มาช่วย แต่ปัจจุบันโรงพยาบาลแม่ข่ายยังค้างจ่ายอยู่กว่า 400,000 บาทเป็นค่าตรวจและรักษาโควิด -19 เจอแจกจบ แม้การถ่ายโอนรพสต.จากสังกัดกระทรวงสาธารณสุขมาอยู่กับอบจ.จะทำให้ค่า fixed cost ของรพสต.กลุ่ม L เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่เดือนละ 83,300 บาท แต่ปัญหาก็คือเงินรายหัวจากสิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลแม่ข่ายเคยจ่ายให้อาจจ่ายไม่ได้เนื่องจากติดระเบียบการเบิกจ่ายข้ามสังกัด ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้กับผู้อำนวยการกองสาธารณสุขอบจ.เชียงใหม่ได้รับคำตอบว่ายังไม่มีข้อสรุปแต่สัญญาว่าจะให้ส่งผลกระทบต่อการให้บริการน้อยที่สุด
มันไม่สามารถที่จะ จ่ายให้กับรพ.สต.ที่นอกเหนือสังกัดได้ อันนี้แนวทางเนี่ยกรมเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะออกแนวทางไหน นะฮะ ซึ่งการถ่ายขึ้น การที่จะโอนเงินของมันในส่วนนี้นะมันก็ต้องสรุปกันระหว่างแต่ละครับเพราะแต่ละครับเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
เส้นทางการกระจายอำนาจด้านสุขภาพยังมีเรื่องที่ต้องถอดบทเรียนอีกมาก การถ่ายโอนรพสต.ครั้งนี้กว่า 3,000 แห่งที่สมัครใจจะบรรลุเป้าหมายคือการจัดการสุขภาพในพื้นที่ที่ดีขึ้นหรือไม่รพสต.ที่ยังไม่ได้โอนย้ายก็กำลังจับตามองเพื่อประกอบการตัดสินใจในการถ่ายโอนครั้งหน้าเช่นกัน วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน